กลับมาบ้านทางคน
กลับเมือแล้วแม่นมาจะแม่นวันที่ 7 บ่
ได้บ่ได้ถ่ายอยู่บ่ล่ะ อันนั้นเขาก็
อะ
จับไปเลยบัดนี้ เอาละ
ไม่เหลือ
ร่วมกับพ่อเดี๋ยวจะไป เรามื้อนี้พ่อมาพ้อลูกชายสาวแหล่ว่าซั่น
บ่ได้บอกเด้ ทางนั้นก็บ่ได้บอก ทางผมก็บ่ได้บอกพ่อ ทางลูกก็บ่ได้บอกเขาเจ้า มันบังกัน
ลูกชาย สามชาย สาวแหล่บ้านนา
อะไรบ้านนา
ตอนนี้กำลังมีชื่อเสียง พี่น้องกำลังมักกำลังฟ้อนดีตัวเพลงนี้
ผู้สิบ่ ผู้ใดบ่ร้องบ่มี
ฮะ
ผู้สิบ่ร้องบ่มี พวกหมอลำ
พวกหมอลำใส่
บ่ พวกหมอลำร้อง
เพลงใด
อ๋อ เอาลำทุกวง ร้องทุกวง
เอาพรจากพ่อดาว พ่อดาวบ้านดอนนะ
ดัง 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 ยิ่งดัง ยิ่งดัง ทำพ่อปู่ครูบาอาจารย์ โอ้ย ปู่ใหญ่พุ้นล่ะ บ่ได้อยากให้เอิ้นพ่อพุ้นเลย ให้เอิ้นแต่ปู่พุ้นล่ะ ปู่ปรมาจารย์พุ้นเลย
มัน
เกิดมามือตากันนี้โลด
ภูมิใจอยู่ที่
เกิดมามือตากันนี้โลด
เพลงดัง
คือว่าจะเอามาพบกัน พ้อเรื่อยตลอด
พ่อฟังซุมื้อเลยนี่ สาวแหล่บ้านนา แม่น เปิดฟังซุมื้อ
พ่อเรา
เห็นเพิ่นเล่นติ๊กต็อกอยู่
พ่อก็เล่นติ๊กต็อกบ่
อยากเห็นว่าเพิ่นลงติ๊กต็อกสาวแหล่บ้านนาอยู่
ไอ้พ่อเฮ็ดหนังได้นี่ สร้างหนังเด้อ พากันเข้าเบิ่งหนังอีพ่อเด้อ
โอ้ โดย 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 เฮ็ดมาโลด เฮ็ดมาโลดเด้อ
ถ่ายนั่นวิดีโอ
เพลงฮันนี่ หนังฮันนี่ หนัง
นะเนาะ ก็นั่น ลูกกำลังสิเว้าว่าคันมันเป็นไปได้ โอ้ย อยากเบิ่งหนังแนว แต่ว่านั่นชีวิตผู้ใดผู้หนึ่งเด้ แบบแนวนั้นเด้นะ
นี่ นี่คือของแท้ ผู้ปั้น ผู้สร้าง ผู้แต่งให้ฮันนี่ศรีอีสาน คืออีพ่อนี่
พ่อใหญ่ดาวบ้านดอน
พ่อดาวนี่ พ่อดาวลาวเป็นคนสร้าง ลาวเป็นคนแต่งเนื้อร้องทำนองเพลงทั้งชุด หลายเพลง ถามเพิ่นได้ ถามเพิ่นได้เลย ถามเพิ่นโลดว่าอยากรู้จัก ถามเพิ่นโลด
ได้เห็นตัวจริงๆ ขนคิงลุกเลย คือว่าดีอกดีใจหลายที่ได้เห็นอาจารย์ดาวบ้านดอน พ่อใหญ่ดาวบ้านดอน ตำนานยิ่งใหญ่ตลอดกาล มื้อนี้เลยผมได้เห็นแล้ว ดีใจ ดีใจ
ตำนานยังมีชีวิต ยังมีชีวิตแล้วก็แข็งแรงอีก
พ่อยังแข็งแรง
สร้างดนตรีให้
แล่น
ตลอดมา
พ่อก็ดีใจอยู่ที่ได้พ้อลูก
แล่นมื้อละสามรอบพุ้นล่ะเล่า
แล่นสามรอบแล้วพ่อแข็งแรง
เสย อันนี้รอบเดียวก็บ่ได้ เป็นพระสังกัจจายน์แล้ว อ้วนหลาย
น้องว่าไปพุ่นไปก็เลยมานำกันบ่
บ่ เขาเจ้ามาต่างหาก
โอ้
คือผมไปกับผมก็ไปงานอีกต่างหากนะ ไปเฮ็ดงานต่างหาก เฮ็ดงานแล้วแล้วก็มา
แบตเตอรี่ต่ำ
เขาเจ้าล่วงมาก่อนแล้ว เขาล่วงมาก่อน ผม ห่วย ผมว่าแม่นนอน 6 คืนผู้ใดที่ว่าไป 6-7 คืน เฮ็ดเพลงให้เศรษฐีเขาก็ตีอยู่เรื่อยเนาะ คราวหนึ่งก็คิดได้แนวหนึ่งก็เอาไปสวม เอาไปแก้ใหม่อีก คราวหนึ่งก็ โอ้ย แก้
ใหม่ ว่านี่ก็รู้จักกันมาโดนแล้วลูก ตั้งแต่พ่ออยู่ยโสธรพุ้นเนาะ
ครับผม ก็สิ 20 ปีพุ้นละ
เราอยู่ยโสธรพุ้น พ่อเคยไปอัดนำเพิ่นอยู่
เด็กน้อยเขาเจ้ายังบ่ทันได้ฮู้ดอกซุมื้อ
มันเกิดไปผู้ลูก
เกิดอยู่
เกิดแล้วก็ยังน้อยอยู่
หมอนี่ยังน้อยอยู่นี่ หมอนี่ แต่
หมอนี่ 20 ปียังน้อย
หมอนี่ 20 ปีนึงนี่ 20 ปีบ่ทันได้เกิด 20 กว่าปีแล้ว
น้องเหมอ 20 ปี น้องงาจักปีลูก
42
ปีนี้เท่าไหร่หรอ
42
42 โอ้ยน้อย
คนละน้อง
41 เป็นน้อง เป็นน้อง
โอ้
น้องพี่
พี่น้องกัน
น้องพี่เลย
รุ่นนี้อีหลีตะเหลือรุ่น
รุ่นลูกอีหลี
ก็เป็นคู่แรกที่เอารอบหนึ่งมาใส่กัน มา cover กันนะ แต่ว่าเป็นอันเดียวกัน
เขาเจ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเบิด
เออ
ลูกผู้เอื้อย ลูกผู้น้อง
ดี ดี ดี
ดีว่าทั้ง
ถือว่าสายเลือดเขาเจ้าเป็นศิลปิน
พี่น้องกันซุ่มเดียวกันที่ดังนี่ ขึ้นมาหลายๆ คนนี่มันหายากเลยแม่นบ่
แม่น เขาเจ้าเป็นตระกูลเลยเด้
เออ
อันบุญเกิดหนูห่วงนี่ก็เป็นน้าของเขาเจ้า
เออ
เออ ผู้นี้ก็เป็นลูกน้อง เป็นลูกเอื้อย อันนี้เป็นลูกเอื้อย อันนี้เป็นลูกน้อง
เขาเจ้าก็เป็นเอื้อย เขาเจ้าก็เป็นเอื้อยอ้ายคิงๆ กันเลยเด้
บ่แม่น บ่แม่นว่าลูกพี่ลูกน้อง เป็นสายเลือดอันเดียวกัน เพิ่นมีกันจักคนถึงแปดคนบ่
นั่นแหละ แม่นี่เป็นเอื้อยกก
เออ
เป็นเอื้อยกก แล้วก็รองมาก็เป็นตามตระกูลมีโกศินทร์ มีบุญเกิด มีกิ แล้วก็เอื้อยกิหั้นแม่นเป็นแม่ของเจ้าเมืองนี่ ติดกันเลยนะ เออ เป็นตระกูลน่ะ ห้อง
รุ่นเดียวกัน
อ้ายฮักแท้กับต่อยอิทธิพลนั่นแหละ
ไอ้หมอร้องเพลงนกเขาหั่น นกเขา นกเขาหั่นน่ะ เออ คือผมนี่ประมาณ 10 กว่าปีให้หลังน่ะ ผมได้ไปรู้จักกับตระกูลเขาเจ้าเนี่ย คือผมไปกับนาคามีเดีย เฮ็ดเพลงให้นาคามีเดีย เขาเลยชวนกันไป ก็เลยได้ไปรู้จักกับน้าของเขาเจ้านี่ล่ะ ก็คือไอ้บุญเกิด ไอ้กินี่ล่ะ เออ กิได้เป็นเสี่ยวกัน อายุราวคราวเดียวกัน เป็นเพื่อนกัน หมอก็เพิ่งมาตายประมาณ 2-3 ปีนี่เอง
ชาร์จแบตแล้วจ้า
ป่วยมื้อเดียวก็ตายเลยว่ะ ฮอดมื้อสิไปก็ได้คน ท้องเสีย ท้องเสียมื้อเดียวไปใส่น้ำเกลือหลาย ก็เลยเอาบ่ทัน เอาบ่ทัน ธรรมดา คันแม่นอยู่เมืองไทยก็สิเอาทันอยู่ ทั้งหมอทั้งลาว ยามค่ำยามคืนเนาะ คนมาเจ็บยามค่ำยามคืนนะ มันสิเข้าโรงพยาบาลมันก็ยากเนาะ ยามคืน
ยามคืนไกลหมอ
ไกลหมอเลยจักหน่อย เกิดยากอยู่ เพราะว่าแกเคยเป็นพวกเกี่ยวกับไตอยู่แล้วนะ เคยเป็นเกี่ยวกับไต ที่นี่ใส่น้ำเกลือ มันบวมน้ำเกลือ น้ำมันท่วมนะ
น้ำท่วมปอด
แม่นครับ น้ำท่วมปอด ไอ้ไตสองข้างนี่น็อก น็อกกะทันหันเลย เขาเรียกว่าน็อกชนิดแบบตายเลย บ่สามารถเฮ็ดอิหยังได้เลย
เซาแล้วบ่บัดนี้
บ่แล้วก็ตายเลย ตายเลย
โอ้ย น่าจะมาพ้อยาแม่ซะก่อนเนาะ
ตายมื้อเดียวหั่นนะ เดียว
ไปหาหมอ มาไทยบ่ได้เด้ โควิดเด้
ตอนนั้นมันโควิด
ไปหมอไทยบ่ได้
แม่น ไปว่าปกติหมอสิมาเข้าอยู่ขอนแก่นทีหลัง มาเข้าขอนแก่นมาผ่าตัดอันไทรอยด์ ก็มาตัดอันอยู่ขอนแก่น ก็ตัด ผ่าตัดไปก็เซาไป 3-4 ปีแล้วเด้ บ่แม่นว่าเพิ่งเซานะ แต่ก็เซาก็กินปกติ กินข้าวกินน้ำ กิน มื้อก่อนสิเสียเห็นว่าไปกินเบียร์ ไปกินเบียร์ กินเบียร์หลายแล้วพอเมา เมาแล้วบัดนี้สิถ่ายท้อง ถ่ายหลายเทื่อหลาย ถ่ายหลายเทื่อหลายก็ผู้หนึ่งก็ไปยัดใส่น้ำเกลือ หมอชาวบ้าน
หมอชาวบ้านใส่น้ำเกลือ
หมอชาวบ้านก็ใส่น้ำเกลือ พอใส่น้ำเกลือมันดัน มันดันขึ้นแฮง หมอเจ็บจนโตงอว่าซั่นเขาว่า มันดันน้ำท่วมปอด น้ำท่วม เฮ็ดให้ไอ้ไตน็อก เฮ็ดให้ไตน็อก บักไตหลังน็อก น็อกทั้งสองข้างเลย
บ่แม่นน็อกข้าง เขาดูดออกหลายบ่ มันดูดน้ำ
มันก็บ่ถึงว่าหลาย เอาไปก็รู้สึกว่าไปขาดใจแล้วมั้ง เอาไป
โอ้ แสดงว่าก็อาการมันแล้วเนาะ
เออ อาการแบบบ่ไหว หนักแล้ว ไปอาจสิขาดใจนำรถหรือว่าจั่งใดนั่นน่ะ แต่หมอเขาว่าลาวเสียแล้ว หมอทางลาวนี่ก็เชื่อว่าทันสมัยเนาะ บ่ทันสมัย บ่เครื่องไม้เครื่องมือเขาบ่หลาย
อัดเพลง เบิ่งมันอัดเพลงอันใด
เอาจังซี่ซะว่า มื้อนี้คือเสียงบ่ค่อยดี มันบ่มีหยัง มันหลายๆ มื้อมันบ่ได้นอน มัน
ได้ พ่อมามื้ออื่นก็ได้
ครับ ได้ ลุกตื่นขึ้นมา มันบ่ร้องกันใส่
เออ เออ พอดีสักมื้ออื่นดนตรีมาครบ มื้ออื่นเขาลงดนตรีครบ มื้อนี้ก็ยังบ่ครบ
บ่ ดนตรีหมดแล้วบ่
บ่ ดนตรีนั่นเฮ็ดแล้ว ออกแบบอย่างดีเบิดแล้ว มีแต่ว่าตัวเขาใส่สดๆ นะ เขายังใส่อยู่ เอามื้ออื่นเขานัดสิส่งให้มื้ออื่น มื้ออื่นก็ดนตรีสมบูรณ์ ก็ร้องใส่ดนตรีสมบูรณ์เลยก็แฮงดี คือเขากำลังใส่กันอยู่
นี่
เขานั่งรถมาแม่ก็ว่าอยู่
ช่วงนี้พักผ่อนหน่อยจักหน่อย บอก ตั้งแต่กี่มาจาก
เพิ่นว่าเสียงบ่นั่น เอาเฮ็ดจั่งใดพ่อได้นัดว่าก็ต้องมาเขาก่อนแม่ว่า
พ่อยังทำงานอยู่
เมื่อยว่าติ
ก็ยังไปงานอยู่บ่ ยังทำงานอยู่บ่
พ่อก็ไปนั่นแหละ
งานพ่อคืองานก็ไปงานเรื่องหนังนี่แหละ
มีผู้ใดเชิญก็ไป คือเก่า
เรื่องนี้คือกระติบนี่ล่ะ
โอ้ โดย
เออ
อาชีพนักร้องนะลูก เขาก็นี่ก็ต้องร้องแม่นบ่ แม่น แต่มีผู้จ้าง
แม่น
คนขี่หลังควายเนาะ โอ้ย ดังก็ดังแทบ ดังจน
เวอร์ชันใดก็
เวอร์ชันใดก็ดังเบิด
เออ พ่อบ่ได้เป็น บ่ได้ศิลปินแห่งชาติบ่
ยัง
กำลังดำเนินการอยู่บ่
หลายปีแล้ว
โอ้ มันได้เข้ายากปานนั้นบ่
เอา เขาว่าซื้อเอาเด้ ผู้เขาเจ้าได้
เนาะ มันก็ได้ยินแต่เขาว่าเนาะ ได้ยินแต่เขาว่า
ถ้ามีผู้ใดมีสายละแม่นแล้ว
เออ มันมีสาย มีสาย มีใต้โต๊ะใต้หยัง เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
เพราะว่า
เป็นธรรมชาติของเฮา
ใต้โต๊ะก็เอาเด้ออีพ่อ มันได้เงิน มันได้เงินไปจนตาย
แม่น
เอาโลด คืออันพ่อใหญ่อันชัยชนะ บุญโชติน่ะ เออ
กินอยู่ตลอด